ทุกคนค่ะคลิปนี้นะคะก็ยังอยู่กันที่ louis วิตตองสาขาไอคอนสยามค่ะ แต่คลิปนี้กิฟไม่ได้ช้อปปิ้งนะคะ ของพี่โลมาล้วนๆนะคะ นี่เรามาดูกันเลยค่ะว่ามีใบไหนบ้าง นี่คือหนึ่งตัวเลือกนะคะที่เข้ารอบมาคือใบนี้เลยเป็น collection ใหม่ล่าสุดค่ะ ดี ซี เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ นี่กับใบนี้เนาะน้องมาด้วยสองสีค่ะ มีสีขาวกับสีดำนะคะ ซึ่งกิฟว่าสีดำมันน่ารักที่สุด เพราะว่ามันใช้ง่าย แล้วก็สำหรับผู้ชายมันก็ลุยๆเนาะ สีดำมันก็น่าใช้ แล้วก็มีอีกทรงหนึ่งค่ะ เป็นทรงนี้อารมณ์แบบ messenger เล็กๆ ซึ่งถ้าถามความคิดส่วนตัวของกิฟนะ กิฟว่าทรงแบบเป็นกล่องเมื่อกี้มันดูเท่กว่าเนี่ย ทรงเนี้ยมันดูน่ารักกว่า เพื่อนๆว่าสีไหนดีคะ กิฟว่าสีดำ เพื่อนๆคิดเหมือนกิฟไหม นี่ ก็เลยพาคุณชายเข้ามาจัดค่ะมันเป็น collection ใหม่ด้วย แล้วคือแบบมันเป็นยูนิเซ็กค่ะ สามารถใส่ด้วยกันได้ อย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะคะ เพื่อนๆชอบไปไหนกันบ้างคะ คอมเมนต์กันมานะ ไปแล้วค่ะ จ่ายตังค์แล้วก็สบายตัวจ้า